ค่ะถามชื่อคนนี้ค่ะ ชื่ออะไรพี่
กนัชนันน้องสาวอะค่ะ
กนัชนันมนทา
ตอนนี้เขาอยู่สุราษฎร์อะค่ะ
ให้ ทำเก็ก
กงเต็ก
กง
ไม่
อันนี้ฝากดวงค่ะพระอาจารย์
พอดีเขาไม่อยู่อะค่ะพระอาจารย์
ไปกลับที่สุราษฎร์แล้ว
กลับไปแล้ว
เอากระด้ง
กระด้ง ฝากดวง
แต่พี่จะถามเรื่องอะไร
ถามว่าเขาจะเป็นยังไงเขาไปอยู่ทางโน้น จะเป็นยังไงไปอยู่ทางโน้นนะคะ
เอา
เดี๋ยวเอาใส่โหลไว้ค่ะ
ฝาก
ฝากแล้วก็
แล้ว ก็
งาม
งาม
ดีแล้วค่ะฝากดวง
อ๋อดี ทีนี้ พอดีว่า หนูถามเรื่องพ่ออะค่ะ
พ่อของเราหรือพ่อ
พ่อของหนูพ่อของหนูที่ติดค้างไว้ที่พระอาจารย์จะไปเจรจาไว้อะค่ะ
ที่พระอาจารย์จะเจรจาไว้
อาจารย์ปีกง
โก
เมา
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 อยู่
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 เมาอยู่โอ้วันนี้ถวายเหล้า
เมาอยู่
เฮียถวายเหล้า
ถวายเหล้า
เมา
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 มา
มา จาก
จาก
ซิลโก
ซิลโก
นานาประชา
อาณาบัญชา
กง
กงเต็ก
เด็ก
กงเต็กเอามาเริ่ม
ไป พร้อม
พร้อม
กัน
เลย
เลย
คงแต่พร้อมกันเลย
สองชุด
ก่อนอื่นนะอากง ไม่อยากอันนี้ก่อนขอกระด้งหน่อย อากง อันนี้จะใส่ไว้ที่ด้านนอกองค์ไต่เสียครับอากง
พี่ต้องทำไม้สองอันไหม
อ่ะได้แล้ว เอาแหละ องค์ครับแขวนตอนนี้เลยหรือว่าอาติมัว
เอาไม้อีก
ยิ แล้วเดี๋ยวอาจารย์แขวนตอนนี้แหละ
อ่า
เอาอันนี้
แล้วแต่อาจารย์แขวนตอนนี้เลยจะได้
อาจารย์คะ คุณพ่อที่เพิ่งเสียไปเนี่ยค่ะตอนนี้อยากจะทราบว่า
สวยๆ
ยังต้องการอะไรเพิ่มอีกไหมคะเพิ่งเผาไปวันนี้
เดี๋ยวเสร็จก่อน
ส่งไป
ให้ไปอยู่ไหนคุณแม่จะถาม
โคราช แต่ว่าที่
เอา
ที่มาไปถึงไหนแล้วคุณมีทางขาย
บอกะ
เอาตรงนี้แหละ
บอไก่
นั่งรอ
เขียนชื่อใส่นี่ทั้งสองคนใช่ไหมคะเอาพี่เขียนชื่อพ่อใส่คนละอัน
เอาเลย อากงจะได้สวยๆแล้ว มันไม่สวยมันหลายวันแล้วขาด
ใส่ตรงนี้ ลองโต๊ะนี่ก็ได้พี่
อิน
อิน
ไม่
อิน
เอาอินมาด้วย
แขวนจริงๆอ่ะมันมีของเก่าแล้วมันของเก่ามันพังไปแล้ว
นุก
ถูกกวางขอแจว
เนาะ
เตรียมเขียนชื่อพ่อ
อาจารย์คะใช้กินโจ้ตัวอิน ไหมคะ
อยู่ที่ใจ
น้ำ
น้ำสอง
สองแก้ว
แก้ว
จบ
เอาแล้วเอาแล้ว
เปิด
มาแล้ว
จะ อาบ น้ำ
วิญญาณ
วิญญาณ
ต้องเอาอีกชั้น จะได้พอ
วางตรงนี้เลย
คุณแปะเอากระด้งนะลูก
ก็ต้องตรงนี้ครับ
น้ำชั้นขององค์
ที่ออกเอาข้างๆก็ได้
ใช้ทูบ
อย่างนี้ต้องขอ
ใช้ทูบ
เก้าอี้ ทีต่อ
ทูบ
หลัง
ทูบ
ทูบ ดอก
ทูบ
ทูบ
สาม
สาม
อย่างละสามดอก
อย่างละสามดอก
จุดมาหกดอก
ทูบหกดอก
ตัวมันแตก
เทียน หนึ่ง
หนึ่งเทียนแดง
เทียนอย่างละหนึ่ง
เทียนแดงเหรอ
เทียนแดงครับ
อันนี้คือที
ผมก็งงเลย
อันนี้ก็
ตรง
พันตรีสมพงษ์มนทากับนาย
อย่างนี้นะ
เอาอีก
จุดเลยใช่ไหม
ประชา
จะได้สวยๆกันดี สวยๆอยู่เนี่ย
ทูบ
ทูบครับ
ทูบจุดเลยครับ
จุดธูปครับจุดธูป
นา
อันนี้ใส่ไม้นะคะ
อย่างละ จุดละหกดอกอย่างละสาม
มาดูเลยครับตรงไหม ดูด้านนอกหน่อยครับว่า
นี่เอานี้ลงที่ไหน
ตรงยัง balance ยัง
น้ำอยู่ไหนน้ำ
พอแล้วค่ะ
balance แล้วครับ balance แล้วตรง
โอ้
เทียนแดงเทียนแดงเหรอ
เทียนไหนก็ได้
อันนี้ก็มีพี่วิทย์อย่างละสองเหรอ
อย่างละหนึ่งเทียนหนึ่ง
อย่างละหนึ่ง
ใส่แก้วเลย
อย่างละสองดอก เทียนสองดอก
เตรียมทำโครงเต็ง
สองเมตร
ดอกมัน
ดึงพระอาจารย์ใช้โกอีไหมคะ
ทำแบบมีบุญนะเข้าใจไหม ทำให้เขาอะ รู้ไหมเขาเหลือข้าวต้อง3 มื้ออะ ขอไปขอสิขอวันนี้อะ
ขอทั้งสามมื้อเลย
ไม่ สองมื้อก็พออีกมื้อหนึ่งให้คนอื่นเขาบ้าง อย่าขอเยอะสองมื้อพอ เขามี3 มื้อขอสองมื้อก็ได้อย่าเอาเยอะ เอาหมดไม่ได้ เอาคนอื่นเขาบ้าง
เฮ้ย ไอ้สายตายาว มันอยู่ใกล้ๆกันมันไม่
ไปทำใหม่ทำใหม่
เอาชม
นั่นขอไปเลย ขอเลยเหรอคะ
ความคุยกับอากงเนี่ย อากงเขาเรียกว่าอาแปะหมวยแล้วไง อาแปะหมวยจะขอคุยเองนี่
ขอมือก็พอแล้ว
ก็ขอนี่ ขอ บุญวันนี้ขอให้ได้บุญบารมีนะว่ากันไป
พูดไม่เป็น
อากงให้หนู เพราะว่า
ขออากงอ่ะขออากงอ่ะขออากงขอดีๆเดี๋ยวอากงก็ช่วยเราเอง
ไม้ติด
เอาติดไหม
เทียนใสอยู่ไหน ขอเทส
เทียนใส่ นี่ได้ไหม
เทียน
เทียน
แต่ติดเทียน มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
อยู่ไปแล้ว
เรียกมาพี่กี้
วิวอย่าลืมถามอากงให้ด้วยนะ ช่วงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยจัง ต้องให้อากงเขียนผู้ไปติดที่เสาต้นนั้นที่ลืมเดี๋ยวก็จะเดี๋ยว
กำลังว่าอยู่ค่ะ
ไม่ต้องไปติดที่เสาไฟฟ้าเพราะชนมันขาดแล้วกระเด็นแล้วช่วงนี้มันเกิดอุบัติเหตุเยอะมากเกินไปมันเกิดบ่อยเกินไปแล้วเนี่ย ได้อันนี้แล้วเอาถือไป ถือก่อน เอานี่ไป
มีปาก น้ำ
น้ำ
ข้างหลัง
มาวางไว้เนี่ย โอเค
อืม
โอเคครับไม่มีครับ
พี่แม่เขา
เอาไม่ดี น้ำเผาเลยไหม
เผาเลยค่ะ
เผาแล้วมันต้องมีน้ำมันก๊าซด้วยเนี่ยไม่งั้นมันไม่หมดนี้
เผาเลยพี่เผา เดี๋ยว
กี่แบบน้ำ
เดี๋ยว มอไซค์ใครน่ะเอาออกไหม เอาไปจอดไว้หลังบ้าน
ทำไมเอาสกอตเทปมาออกมาเยอะ โอ้โหจุดยากนะถ้าไม่มีน้ำมัน ถ้าไม่มีน้ำมันด้วยจุดยากไหมเนี่ย
ไม่ยาก อืม
จุดยากเนี่ย
ไปเช็ค
จะจุดยากถ้าไม่มีน้ำมันในเครื่องจุดยากไหมเนี่ย
อากงคะ
ยากอยู่
ธูปก็เผาเลยใช่ไหมคะแล้วน้ำก็ไปเทราดเลยใช่ไหมคะอืม ที่เผาทั้งหมดเลย
เอาไปให้พี่
ไม่
เดี๋ยวเอานี่ออก
ไม่ยินดี
เดี๋ยวนี้
มา
มานะ
คนนี้เหรอคะ ไม่ยินดีมา
คนนี้คือใครตอนนี้
ก็ เพิ่งเสียไปเพิ่งเผาไป
ไม่มาเหรอ
ไม่ยินดีมา
ไม่ยินดีนะ
บ่วง
ห่วง
แชร์
บอกแสจิ๋ว จุดค่ะ บอกแสจี
แต่ที่
จะ ส่ง ผี แต่ ไม่ ยอม ให้ ส่ง
อืม
กระดาษ
ไม่
จิตไม่ จึงไม่
ไม่
เป็น
ไม่เป็น
รู้
รู้
เป็นรู
รู
รู
จึงไม่เป็นรู
ไม่ยอม ลื่นอีกแล้วอีกแล้ว
หา
เขาไม่ยอมไง
เขาไม่ยอมอีกแล้วหล่นไปหมดเลย
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้วนะนี่
ไม่
เอาผ้ามาเช็ดแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวลื่นแล้วนะ
เขาไม่ยอมไปนะ
เขาไม่ยอม
ยังห่วงค้างอะไรหรือเปล่าคะ ไม่ ไป
ไม่ไป
มาแก้วนึง
ไม่ไปก็ไม่ใช้
ระวังโดน
ไม่มา
ไม่มา
ด้วย
ด้วยไม่มาด้วย
เรียกก็ไม่มา
เอาผ้ามาเช็ดก่อนเอาผ้าเช็ดก่อนเดี๋ยวลื่นเอาผ้ามาถู
ก็ ทำให้ แล้ว ก็กันทำให้แล้วกัน
ถือว่า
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 เชิญ เกียร์
เกียร์เฮา
ห่าง
ถือว่ากตัญญู
ไป นะ แต่ อาบน้ำ ให้
วันนี้
ในนี้ เพื่อ ให้ ไป
ไห
ไหว้ พระ แต่ไม่ มา เรา ก็ ทำ